อ้าวเริ่มอ้าว
หนูชื่อหนูฉิมเพื่อนเรียกหนูว่าหนูฉิม
อีฉิมอีอีอย่าหนู
ดูคนต่อไป
แล้วนี่คำว่าอี
ชื่อสาเพื่อนละอีเวน เพราะไม่ค่อยเห็น
ชื่อใหม่ เป็นผู้ชายใจเย็น ใครๆก็รักใหม่ เพราะใหม่เป็นผู้ชายใจเย็น
ไอ้เหี้ยใหม่
ไอ้เหี้ยใหม่ไอ้เหี้ยใหม่
มึงถ่ายเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
แนะนำตัว
พี่พงษ์
โต๊ะ
อันนี้อะไรไอ้โต๊ะ
แนะนำตัวอ่ะอ่ะ
เอาที่
อยู่นี่อยู่นี่ ชื่อมุกแต่ว่าเพื่อนเรียกอีป้า
อีป้า
ทักทายทักทายกล้อง
นี่ออย
นี่เพลงนี้ว่าดีนะ
โอ้ ยพี่โอแต่น่าจะเป็นแบบ
เหี้ยโอ้
ออยครับ
ไอโอ้ไอเหี้ยไอสัตว์แสบตา
โต๊ะ
ท่อนเนี้ย
คนนี้คนนี้
โอ้ครับ
นี่หิแบะ
แสบตา
บาย
แสบ
ชื่อใหม่ ใหม่เป็นผู้ชายใจเย็น ใครๆก็รักใหม่เพราะใหม่เป็นผู้ชายใจเย็น เย็นที่สุดแล้ว
กลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวโอ้โหเต้เสียใจเลย
จ้าจ้า
คนเดียวอ่ะไอ้ต้าจะกลับพร้อมกัน
กลับพร้อมกันไงอ่ะบ้านเราอยู่ แม่เราโทรตามด้วยไม่ใช่
กลับดีๆนะเต้ขอบคุณ
โหออย
กูเถอะ